พลอยเพทายเม็ดนี้ ประมาณห้ากะรัตนะครับ พลอยน้ำดีพลอยเก่า นะครับเก่าแท้ๆต่อไปก็หายากนะครับ ตอนนี้ก็มีการ ติดต่อจากชาวกัมพูชาโดยตรงเลยคนกัมพูชาเลยครับอันนี้ให้พูดเต็มปากเต็มคำว่าเป็นพลอย จากประเทศกัมพูชาเพราะคนกัมพูชาเอามานะครับ ก็ท่านที่ต้องการตอนนี้ก็ยังพอซื้อขายกันได้นะครับพอมี พอมีนะครับ อันนี้ของแท้ของพลอยเพทาย บ่อเขมรนะครับ ก็ชาวเขมรก็ ข้ามมาขายในตลาดประเทศไทยนี่ครับ ก็ตามใบสั่งนะครับ น้ำดีครับไม่ใช่พลอย ฟอร์มาลินของ ของอะไรของอาร์ฟนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฟอร์มาลินหรือพลอยเนื้ออ่อนทางอาร์ฟเราจะไม่ เล่นเลยนะครับคือไม่ไม่เอาเพราะมันเป็นเนื้ออ่อนแล้วไฟ จะสู้ของของเพทาย เพทายกัมพูชาไม่ได้นะครับ หรือเพทายบ่อไร่ก็ก็เนื้อเดียวกันนะครับ ถ้าจะดูกันไม่ออกว่าระหว่างสองประเทศนี้ ระหว่างไทยกับกัมพูชานี่จะจะสีดีนะครับ เราจะใช้พลอยเนื้อดีที่เรา คัดสรรแล้วนะครับเป็นพลอยที่ เราคัดสรรว่า เป็นพลอยเนื้อดีจาก แหล่งที่เชื่อถือได้ นะครับ เป็นพลอยเพทายที่ สีนี้ใช้ได้นะครับสีนี้ไม่มืดทำแหวนก็แวววาวดีนะครับ เราจะให้ดูเป็นเป็นเป็น อย่างนี้ครับพลิกให้ดูนะครับ พลอยเพทายนี้ดู ดูที่หน้านิ้ว ดูที่หน้านิ้วก็จะเห็นเป็น เป็นอย่างนี้ครับ เป็นชัด เป็นชัดนะครับ พลอยเพทายเม็ดนี้ก็ ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่ห้ากะรัตนะครับต่อไปหายากนะครับ